เป็นไงคะ
มือใหม่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ความรู้สึก ได้นอนหรือยังคะ
ดูตาเอาครับ <laughs> นะครับก็ตื่นตอนนี้เริ่มดีขึ้นครับตอนแรกนี่ก็คือแบบทุกสามชั่วโมงเลยครับก็คือตื่นมาก็ช่วยเกลนะครับในเรื่องของการแบบว่าป้อนนมลูกเข้าเต้าเสร็จปุ๊บป้อนนมต่อเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูทีนมาประมาณสักเดือนสองเดือนได้นะครับบางทีก็หลับไปฝันว่ากำลังป้อนนมอยู่ตื่นมาถึงรอบทะเลาะกันเพิ่งป้อนไปเมื่อกี้เอง หลับต่อแล้วกันหลับต่อตื่นมาเอาตกรอบอะไรเงี้ยครับก็จะมีบ่อยครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้ดีขึ้นมากแล้วครับแล้วก็ลูกเริ่มนอนแบบตามธรรมชาติแบบตามเราละก็คือนอนแบบสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นแปดโมงเช้าแต่มีแบบว่ามาเติมนมนิดหน่อยประมาณตีสี่ก็คือแบบเริ่มเป็นรูทีนที่ดีครับ
อันนี้คือช่วยกันเลี้ยงกันสองคนเลย
ใช่ครับแล้วก็มีน้องสาวเกลเนี่ยเข้ามาช่วยนิดหน่อยครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้เกลปวดมือ เอ็นอักเสบเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ มีช่วงหนึ่งครับก่อนหน้านี้ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มกลับมาปวดอีกหน่อยนึง เริ่มปวดอาการเริ่มกลับมาตอนนี้ก็เลยพยายามแบบว่าช่วยอะไรที่แบบต้องอุ้มน้องกราฟหรือต้องทำอะไรทุกอย่างก็พยายามทำแทนให้ได้หมด นะครับ
คือเกิดจาก
มันเกิดจากอะไรอะคะแมน
เกิดจากการที่ด้วยความที่เกลเองอะครับเขาพาลูกเขาเรียกว่าเอาลูกเข้าเต้าใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บอีกมือหนึ่งอะเขาก็เหมือนกับกดงออย่างเงี้ยเหมือนเครื่องปั๊มนมด้วยครับเหมือนเข้าเต้าด้วยข้างหนึ่งแล้วก็ปั๊มนมข้างหนึ่งมือก็จะงออยู่อย่างเงี้ยตลอดใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมือที่มันเกร็งตรงเนี้ยมันทำให้เกิดการอักเสบขั้นรุนแรงแค่นั้นเอง
ก็คือตอนนี้กลับมาเจ็บ
ก็เริ่มกลับมาเจ็บอีกแล้วก็เริ่มเริ่มให้เขาแบบว่าพักก่อนแล้วก็ให้พยายามแบบอุ้มแทนอุ้มแทนเขาเยอะๆแค่นั้นเองครับ
เห็นแล้วแบบสงสารนะคะแบบว่าโหความเป็นแม่มันต้องขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
สงสารนะครับจริงๆการที่ผู้หญิงสักคนจะเสียสละเนาะมันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ตอนแรกก็ไม่ได้เข้าใจความหมายขนาดนี้หรอกแต่พอมีเองอ่ะหมายถึงว่าเห็นเกลแบบต้องตื่นมาแบบทุกๆสามชั่วโมงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเสียสละมากๆถึงแม้ว่าลูกจะนอนแบบว่าเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วคือนอนแบบ สี่ทุ่มตื่นแปดโมงแต่ว่า เขายังต้องตื่นมาเพื่อปั๊มนมเพื่อให้เพียงพอต่อการทานของลูกอยู่เราก็พยายามที่จะตื่นมาเป็นเพื่อนเขาต่อให้แบบเราต้องทำงานหนักแค่ไหนเราก็ต้องตื่นมาอยู่กับเขาทุกรอบเพราะเราเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยผู้หญิงอ่ะอาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนด้วยฮอร์โมนตกบ้างเป็นแบบว่าปัญหาต่างๆในเรื่องของแบบความคิดบางทีอยู่ในความมืดเนาะตีสามขึ้นมาปั๊มนมเสียงเครื่องปั๊มนมตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ยเหมือนประหนึ่งเป็นเครื่องจักรอ่ะเพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเราที่เป็นแบบเป็นแฟนหรือเป็นแบบสามีอ่ะหน้าที่คือแบบขออยู่ข้างๆพอถ้าเกิดมีอะไรก็ขอคุยนั่งเล่นบางทีตรงนั้นน่ะเป็น moment ที่แบบเฮ้ยมันเป็น moment ที่แบบอบอุ่นมากเพราะว่าเราได้คุยกันได้แบบเฮ้ยวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมเพราะว่าบางทีถ้าลูกตื่นเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยก็ต้องเล่นกับลูก entertain ลูกต้องแบบทำนู่นทำนี่โฟกัสที่ลูกแต่พอจังหวะแบบเนี้ยมันมันโอเคมากๆ
มีมีภาวะเป็นแม่หลังคลอดไหมแบบว่าโอ้โห
ก็เมื่อกี้เพิ่งคุยกับนิวครับก็คือนิวก็ถามครับว่าเกลมีไหมเกลก็บอกว่าก็มีนิดหน่อยก็คือก็มีครับอย่างตอนที่อยู่โรงพยาบาลครับตอนที่ยังแบบไม่ได้ออกมาบ้าน เหมือนแบบได้ยินข่าวว่ามีเด็กทารกติดโควิดเขาก็ร้องไห้เลยครับร้องไห้แบบเครียดแบบเฮ้ยกังวลใจว่าถ้าเกิดลูกติดบ้างเขาจะรู้สึกยังไง ก็จะมีแล้วก็อย่างหนึ่งผมมันไม่อยู่ตอนนั้นด้วยคือผมมาออกมาฉีดวัคซีน พอดีครับก็เลยทำให้เกลแบบเหมือนอยู่คนเดียวด้วยครับแบบนอยแบบนอยไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดหนึ่งที่แบบ เขาเหมือนแบบร้องไห้แบบ เครียดและอย่างหนึ่งพอรู้ข่าวว่า มีเด็กทารกติดโควิดพอเสร็จปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณหมอเนี่ยเดินบอกว่าลูกเนี่ยต้องเข้าตู้อบนะ ด้วยความที่น้ำหนักเขาเนี่ยแบบน้อยน้อยนิดนึงเพราะมันลดเริ่มลดลงเพราะว่านมน้อยแล้วเริ่มตัวเหลืองอ่ะ ก็ต้องเข้าตู้อบโอ้โหน้ำตาก็แตกแล้วตอนนั้นผมไม่อยู่ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าภาวะที่เกิดขึ้นซึ่งเราก็ต้องพยายามแบบอยู่กับเขาตลอดให้กำลังใจตลอดทุกวันนี้ก็ต้องแบบอยู่ข้างๆกันตลอดเวลาครับ
แต่ทุกวันนี้ก็คือดีขึ้นใช่ไหมคะสภาพจิตใจ
ยังมี
ดี
ของเขา
ดีขึ้นครับมากๆตอนนี้ก็จะมีเรื่องปัญหาแบบเอ็นอักเสบที่ข้อมือตรงนี้แหละที่เป็น
จะมีอีกคนเลยไหมคะเห็นแบบจากที่ผ่านมาสามสี่ห้า
จริงๆอยากมีนะครับพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บเลี้ยงลูกเองครับตื่นทุกสามชั่วโมงไก่หน้าผากครับเกลถามว่าอยากมีต่อเลยไหมผมบอกพักก่อน เอาคนนี้ก่อนเอาให้รอดแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพอลูกเข้าโรงเรียนปุ๊บเริ่มแบบดูแลตัวเองได้เริ่มอ่ะไปส่งโรงเรียนอ่ะมีเวลาโฟกัสอีกคนหนึ่งค่อยมีดีกว่าแต่ตั้งใจว่ามีแน่นอนอยู่แล้ว
อยากจะสักกี่คนคะ
ลูกหรือว่า
ลูก
อ๋อ อ๋อแล้วครับสักสองคนพอครับแค่นี้
อยากอีกคนหนึ่งอยากได้ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็อยากได้ผู้หญิงนะจริงๆอ่ะผมอยากได้ผู้หญิงมาแต่แรกแล้วแต่ว่าเกลอยากได้ผู้ชาย ก็ตามใจเขาก่อน
อ่ะอย่างอย่างคนแรกก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะนี่ก็จะเลือกเพศเลยนะคะคนที่สอง
ใช่ครับ ก็ ลองทำไปเรื่อยๆก่อนครับครับ
ก็ต้องใช้วิธีทำเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมครับจริงๆแล้วมีตัวอ่อนอยู่แล้วครับ เก็บไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับเตรียมพร้อม
ก็คือรอให้น้องกราฟเข้าโรงเรียนค่อยเริ่มอ่ะเห็นล่าสุดโพสต์บอกว่าอิจฉาลูก
เรื่องอะไรครับ
ลูกควงเต้าไม่ให้ปล่อยไม่ไม่ปล่อยให้เราเลย
อ๋อไม่คือเรามีกฎอยู่แล้วครับข้างซ้ายของผมข้างขวาของผม จะบ้าเหรอพี่พูดเล่นนะครับไม่ไม่มีครับอันนั้นนะครับก็ คือลูกก็แบบก็ไม่ได้น้อยใจอะไรก็คือแบบเออเห็นลูกกินมีความสุขผมก็ดีใจแต่ผมก็สุดสุดท้ายผมก็ต้องเคลียร์เต้าให้อยู่ดีอ่า ประมาณนั้น
ทุกวันนี้ยังมีเวลาได้จู๋จี๋ไหมคะจริงๆพอมีลูกแบบนี้แล้ว
ก็มีนะครับเวลาลูกหลับก็จูจีกันได้อยู่ครับนะครับแล้วบางทีไม่หลับก็จูจีได้ครับผมเพราะลูกไม่รู้เรื่องหรอกครับก็มองเราเอ้พ่อแม่ทำอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดือนละได้
เดือนก็ได้